ไป FC ถามมาหลายมือหนึ่งเลยมาไลฟ์สดเพราะว่า มันงานแล้วมันเยอะแหละแล้วถ้าเรามาไลฟ์วันนี้เราก็อาจจะแบบบริมากเพราะว่าจีจ่อเนาะเขาก็จะเดินซ้ายเลี้ยว
เนี่ย
ที่นี่ไปง่ายมือบ่นี่
ไปค่ะ
อ๋อ
ไปงานพรุ่งนี้ด้วย
มีคนเตรียมอะไรไม่รอไหมนี่อ๋อ 29มาเตรียมเองใช่ไหม
เตรียม ใช่ค่ะ29เดี๋ยวหนูจะเริ่มเตรียมงาน
อาหารตกลงยัง
อ่านตกลงเรียบร้อยแล้วค่ะเสร็จหมดแล้ว
เห็นไหมล่ะเขาเอาเท่าไหร่ล่ะ
ตอนนี้เหลือแค่เต็นท์
เจ๊ ได้เยอะอยู่นะ
เด็กห้าอย่าง
คุ้ม ดีกว่าไปว่าอย่างถ้าไปแม่อาหารที่อ่อนพี่พูดที่บ้าน พระนั่นน่ะแกโอเคอยู่นะ
กลางวันอีกก็ประมาณหมื่นกลางวันหมื่น
อืม
ได้ค่ะ
ที่พูดเราที่ทำให้ตอนวันงานที่ไหนใช่ไหมจ๊ะ
โอเค ใช่
ไม่กระสู้ สมัยอ๋อ
สมัยก่อนเข้าค่าย
ใช่ค่ะสมัยก่อนเขาขาย
พระเป็นถูกงานเด่นเนาะเป็น
พึ่งทูเฮียนตอนที่วัดก่อนที่วัดสิมาค่ะน้องน้องมันทูไป ลืมตอนแรกนอนเนี่ยลืมได้ว่าวัดสิมาลืม
30เรียนเชิญนะจ๊ะอันนี้คุณแม่บ่นี่เดี๋ยวคุณแม่คนไหนนี่
แม่หนูคนนี้
ซ้ายมือคุณแม่
ใช่ค่ะอันนี้แม่
อันนี้ใครคะ
อันนี้หนูสมัยตอนเด็กๆเพิ่งจัดฟันใหม่
อันนี้คุณยายบอก
อันนี้คุณยายค่ะแล้วก็คุณตาที่เสียไป
อ๋อแต่ว่าหน้าเหมือนกันทั้งบ้าน <laughs> ตากับยายกับหนาคือกันไหมพี่น้อง ก็งงว่าเอ๊ะยังไงนี่
อันนั้นลุงก็คือ
ก็คือเป็นพี่ชายของ
ใช่ค่ะพี่ชายของแม่ ที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆเลยมันพ่อคนที่สองที่อย่างว่าเนี่ยโต๊ะบันไดสังกะสีบาทกับเฮ็ดอะไรอะค่ะ ใช่เข้าลึกมากกับลงจากเวทีกับภาพไปโรงพยาบาล
เขา
แล้วเราไปถ่ายรูปลบภูมิสกุลที่ลูกต่าง
ใคร
ก็
อยู่พระดูบ้านมืด
หนูจะรายงานบอกว่าแม่หนูอาจจะไปสายเนี่ยนะหนูก็พาลุงไปหาหมออะไรอย่างเงี้ย
FC มาได้ไหมคะ
มาได้ค่ะ
ตอนคืนมาชมมาอะไรได้ไหมคะ
เรียนเชิญได้ทุกคนเลยอะค่ะ
FC Support อ่ะนั่นนี่นู่นทักที่ไหนนี่
สามารถทักผ่านพอดก็ได้ค่ะหรือว่าทักเพจมาก็ได้
เข้าเจนนี่ดีกว่าจะได้เร็วเนาะ ทักเข้าเพจเจนนี่เลยจะได้ รวดเร็วทันใจ
มาโชว์จริงค่ะ
ถ้ามีเครื่องอันนี้
เพจเจนนี่
อยู่บ้านวันนั้นที่เกิดเหตุการณ์นะแม่ควรจะเล่นเครื่องนี่แหละตอนเมา
อันนี้แม่เอามาให้
อันนี้เจนี่ออกกำลังกายไหมนี่
ออกค่ะก็มีตีแบบ
มือออกขึ้นเลยเหรอ
เก่งมากนักร้องหญิงค่ายโตเกียวเขาบอก
กระโดดเชือก ขอบคุณค่ะ
เขา โอ้เดี๋ยวมาสัมภาษณ์วันจริงดีกว่าเราค่อยนั้นพร้อมคุณพ่อคุณแม่เนาะ มันค่อยได้แบบนั่นนี่นู่นเปิดโปงบ้านเจนี่มาได้เปิดโปงแล้วมาเห็นก่อนแล้วเพราะว่าต้องมาไล่สด
ได้ ไม่ถ้าเปิดโปงต้องไปบ้านหลัง
บ้านจริง
อุดรบ้านจริง
บ้านจริง
อันนี้เป็นบ้านใหม่
บ้านใหม่
ใช่ก็บ้านจริงก็ทำใหม่เหมือนกันก่อนที่จะมาอยู่ค่ายก็ทำใหม่
บ้านใหม่ที่ปลูกใหม่
ก็มีประวัติหลายยาวมีเรื่องความลับเยอะมากอันนั้นก็ค่อยว่ากัน
เปิดโปงแซมมี่
อันนี้พี่หุ่นนะเนี่ยจะมาโชว์หุ่นละหุ่นละหุ่นละหุ่นนะ
เปิดโปง ฮูละฮูจะมีไอแซมมี่โชว์ไง
ใช่ค่ะ
ใครเล่นกีตาร์นี่มีคนเล่นกีตาร์เป็นหรอ
อ๋อหนูค่ะ
จริงหรอ
ใช่ค่ะ
เจนนี่ก็เล่นกีตาร์เป็น
เล่นกีตาร์เป็นค่ะแต่ว่าดีดไม่เป็นเพลงแค่นั้นเองค่ะ
โอ้สนิทกับบาเล่นเปลี่ยนแล้วสูง ข้าสัตว์ก็เล่นเปลี่ยนด้วยกันล่ะ
เคยเล่นตอนเด็กๆเคยเล่นตอนเด็กๆค่ะ
อันนี้สะสมอะไรนี่
อันนี้สะสมตุ๊กตามี FC ซื้อมาให้ก็เลยสะสมค่ะแล้วก็ซื้อมาเองด้วย
อ๋อ
ชอบ ใช่หนูชอบหนูก็เลยสะสม ไป
เรียนเชิญนะครับ คนอุดรธานีเขาเก่งเนาะเขาบอกอุดรธานี
ขอบคุณค่ะก็สิเก่งกะโอ้ยลมลุกคลุกคลานเยอะค่ะ
ตอนนี้เศร้าลงไป
ตอนนี้ก็
ไม่ล้มแล้วลื่นอย่างเดียว
ไม่ล้มแล้ว ค่ะลื่นมิ้วแบบว่าหัวถลายนิดนึงแหกโค้งนิดหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะเดี๋ยวเราก็มาอัปเดตกัน ว่าวันที่30จะมีความสนุกสนานยังเกิดขึ้นแต่ว่าน้องๆโตเกียวก็สิมาประกวดแข่งเป็นบอประกวดชุดเป็นบอ
แมนค่ะมีกิจกรรมหลากหลายอย่างเลยค่ะ บอสนั่งข้างในไปเลยได้ค่ะเมื่อกี้มา
บอให้สิไปแล้ว
อ๋อ
สิไปขึ้นเครื่อง
อ๋อใช่บอสต้องบิน
เอาเจนี่ไปบอกเพื่อนแน่นั่นอันนี้นึงเรียนเชิญเพื่อนเด้อ
นี่นะคะ หนูกราบเรียนเชิญนะคะวันที่30พฤษภานะคะเดือนนี้เลยใกล้จะถึงวันแล้วนะคะเรียนเชิญ FC ทุกท่านเลยไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลนะคะมาร่วมงานขึ้นบุญบ้านใหม่แล้วก็ปาร์ตี้วันเกิดน้องเจนนี่ได้นะคะช่วงตอนกลางวันจะเป็นพิธีขึ้นบ้านใหม่ถวายเพลนะคะแล้วก็ช่วงกลางคืนนะคะก็จะเป็นคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกนะคะแล้วก็อีกวงหนึ่งก็จะเป็น เป็นวงที่หนูหามาอีกวงหนึ่งนะคะก็เป็นลัมซิ่งวาไรตี้นะคะเอาใจวัยรุ่นนะคะงานเราจะถึงเที่ยงคืนเลยนะคะมี2วงดนตรีนะสนุกสนานกันแน่นอนมีประกวดชุดแฟนซีมีกิจกรรมมากมายหลายอย่างใครที่มาร่วมงานนะคะสามารถประกวดชุดแฟนซีได้หมดเลยนะคะถ้าอยากร่วม
มีคน FC
ใช่ไม่ใช่แค่ว่าศิลปินในค่ายนะคะทุกคนนะคะทุกคนสามารถประกวดชุดแฟนซีได้หมดเลยแต่งมาได้เลยนะคะไม่มีการลำเอียงใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าเรามีกรรมการที่แบบว่า
ที่จะโพสแน่
อันเป็นเกียรติยิ่งใหญ่ของเรามากๆนะคะ
ใครบ้างคะ
กรรมการของเราก็มีบอสเฟมนะคะแล้วก็มีบอสโน้ตนะคะแล้วก็
ดิวยังเมื่อคืนนี้ดิวยัง
อะไรนะคะ
เมื่อคืนนี้ดิวยัง
ดีแล้วค่ะ
มาไหมล่ะ
ดีแล้วมาค่ะแล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะที่อาวุโสที่สุดเอาไม่ใช่ <laughs> หยอกหยอกหยอกอีกหนึ่งขั้นนะคะก็เป็นบอสบิ๊กนะคะก็คือเราจะไม่มีการลำเอียงนะบอสนะบอสมีการลำเอียงว่าใครที่แบบว่าเป็นศิลปินหรือว่าเป็นศิลปินคนนอกคนในนะคะไม่มีการลำเอียงเราจะดูจากการความคิดสร้างสรรค์ของชุดชุดแน่นชุดเต็มไหมแฟนซีคุณเอาออกมาเป็นสไตล์แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เรียนเชิญด้วยนะคะแล้วก็มีกลุ่มปิดด้วยนะคะใช่มีกลุ่มปิดวันที่30พฤษภานะคะเป็นกลุ่มปิดขึ้นบ้านใหม่แล้วก็วันเกิดด้วยค่ะ
เอาโศพนะ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้กับคอนเสิร์ตเนาะบอสจะบินไปกรุงเทพเราไปรอที่นู่น
ได้ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณบอสนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ มาขืนมาไมเดอร์30พี่น้องมารวมค่าไฟเท่านั้นไม่ว่ากัน 30เดือนนี้แหละเขาจะขึ้นบ้านใหม่ ข่อยก็เริ่มอันมาซอย งานซอยบุญ ที่ไปขึ้นเครื่องเราจะไปกรุงเทพ FC ก็มาโลดเดอร์ FC F ส่ง FC ก็พากันมาโลดเดอร์ เห็นแล้วก็ดีใจน้ำหน้าพี่น้องเพราะว่า ดูสิ บ้านน่าอยู่มาก เห็นแล้วก็ดีใจน้ำหน้า มันอยู่ค่ายโตเกียว มีรายดอกรายได้กันพี่น้อง มีรายได้มีเงินมีคำได้เงินได้คำกัน ไม่มาอยู่แล้วลำบากเนี่ยก็คิดน้ำอยู่พี่น้องก็เลยเป็นศิลปินก็อยากให้ได้ให้มี ไม่น้อยหน้าใครนะ ค่ายเราศิลปินเราแต่ละคนได้เงินได้ของได้อะไรกันสุดๆอยู่ ในเงินในท้องยังกับคักอยู่พี่น้อง FC บริอยาก support นั่งกับมา support นั่งเป็นของขวัญยังไม่ต้อง เป็นเงินเป็นยังเป็นแนวอย่างแนวกินมาซอยงาน นั่งอะไรพี่น้อง ข่อยก็จะซอยอยู่ดอกข่อยก็จะซอยนี่น้อยเป็นเครื่องเสียงเวที เครื่องเสียงเวที แล้วก็ นักร้อง นักแสดงนักดนตรีเล่น1 ทุ่มถึง3 ทุ่มเป็นของบอสบิ๊กเป็นคนดูแลบอสบิ๊กเป็นคน support ค่าใช้จ่ายตรงนี้ให้30เพราะว่าถ้าเกิดนางจ่ายเองน่าจะหมดเยอะก็เลยว่าเดี๋ยวบอสจะช่วย แล้วบอสก็มาไลฟ์สดเผื่อ FC เพื่อน FC น้องเจนนี่บ้านทางน้องเจนนี่อยาก
พี่จะไปสนามบินใช่ไหม
เซอร์ไพรส์
ครับ ไปฟินแลนด์คาเฟ่ก่อนใช่ไหมคะ
จ้ะก็เช่นเดียวกัน
อ๋อ ยูเทิร์นก็ได้
ไปซื้อเอกสารแป๊บหนึ่งอุ้ยแต่ว่าหมูริมทางไปทั่ว
ลืมบอกว่าให้ขี่สอดเป็นศีรษะบุญของคน
แต่หมูริมทางไปเสียบไหมอ่ะ
ตัด ก็ต้องออกถนนเส้นนี้ เป็นทางหลัก น้ำหูริมทางจะแซ่บมาก
เห็นไหมล่ะ FC โตเกียวมิวสิคเราดูแล้วเราก็ภูมิใจเนาะแบบว่า ศิลปินเฮาว่าได้ขี้ลายขี้เลเด้อมีได้เฮียนได้สร้างมาอยู่ปีเดียวได้เฮียนผลเด้อได้เฮียนได้รถ ได้เฮียนได้รถปลดหนี้ เราเป็นผู้นำเป็นผู้บริหารเราก็ดีเราก็ดีใจพี่น้องดีใจภูมิใจ เราก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่แบบว่านำพาลูกๆทีมลูกๆศิลปินในค่ายเราได้อยู่ได้อยากกินกันพี่น้อง มาแต่ละคนบางคนมาพื้นฐานดีก็มีอยู่พื้นฐานครอบครัวมีก็โอเคแต่บางคนมาแบบ ยกตัวอย่างอย่างเช่นน้องยูริเนี่ยกับบ้านกับว่ามีอย่างพี่น้องกับค่อนข้างที่จะบ่ได้ยากจนแต่ว่าก็ลำบากอยู่นะคือยังยูลงยูรินี่ก็ลำบาก แต่ละคนก็ลำบากซี่กอกซี่แก้มนี่ก็บ่ได้ร่ำรวยกับพ่ออยู่พ่อกินแต่ว่าก็มีเงินมีกูเงินเก็บดอนสอดเดนเสือเขากับพ่อได้ นั่นนี่นู่นนี่นั่น อันบัดเนียน ขึ้นมาเสร็จแล้วกับ น้องยูรีนี่ก็ ขณะอนาคตนี่ก็อยากเชียร์อยู่อยากเชียร์มาอยู่นี่อยู่ขอนแก่นอยู่พี่น้อง มันจะมาตัวเดินทางไกล บ้านเซาเดือนละบาทแมวยูรีน่ะ
ไม่แน่ใจ
5,000บ่
แต่เงินผ่อนบ้านนี่ก็น่าจะเป็นเงินผ่อนเอ้ยเงินเช่าบ้านเป็นเงินผ่อนบ้านได้เลยเนาะบอลเนาะ
จังหวะปีถ้าปีหนึ่งอะมัน
ไม่ดอกเขาทำถูกนะไอ้ผ่อนผ่อนเลิศเลิศ
แม่อยู่เกาะพะงันไปได้ปะจ้ามาเลยจ้า บอสใส่เข็มขัดไซส์ไหนบอกได้ไหม
พี่อัชราฟินันใช่ไหม
ไอ้บ้านไหนใช่ไหม
นี่นะครับพี่ถามเลย ยังไม่ตอบอีกค่ะ
น้องเจนนี่เก่งหลายจ้า นั่งเก่งนั่ง คือนางร้องเพลงด้วยแล้วก็ นางพอนางเสร็จจากร้องเพลงนางก็มาขายของออนไลน์เสริมนางคือลำพังเพลงร้องเพลงมันก็ได้อยู่แล้วเงินนะแต่ว่า นางอยากได้เงินเสริมอยากเป็นคนมักงานแม่เจนี่นะเป็นคนมักเงิน มันเจนี่นะนางมัน พอตะบาน บอสข้าหนูขอไปแพ็คของน่าสิไปแป๊บปั๊บแป๊บแป๊บเลิกงานร้องเพลงเสร็จน่าก็มาแพ็คของโพสขายของโพสขายอันนั้นอันนี้ซื้อของมาขาย เจนนี่เป็นศิลปิน ที่น้องๆในโตเกียวควรเอาเป็นแบบอย่างอยู่นะเพราะว่า นางขยันมากนางในเงินคือนางอาจจะ FC แบบนางอาจจะไม่ใช่แบบบ้านฮาร์เปมอะไรเยอะๆแต่ว่า นางก็ได้จากโซเชียลได้จากขายของออนไลน์ได้จาก ร้องเพลง ไปเมืองนอกก็ได้งานดึงแต่มาเป็นก้อนเป็นกำ แต่นางก็คิดถูกอยู่ที่นางเลือกบ้านเพราะว่า บ้านมันก็จำเป็นต้องอยู่เวลาไปเช่าเขาอยู่เดือนละ5-6,000อ่ะตอนนั้นอ่ะก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะ บ้านเดือนละ5-6,000นี่มันตั้งไหนนางก็เลยตัดสินใจไปซื้อเอาเลยแล้วก็ผ่อนเอา ผ่อนกับซ้ำไปเช่าเขากับซ้ำผ่อนมาพี่น้องเช่าเขาเดือนละ5,000ปีหนึ่งกับซ้ำผ่อนแล้ว เดี๋ยวเบื้องบ้านผ่อน3 ปี 4 ปีกับเบิร์ดละเมีย บ้านผ่อน3 ถึง 6 ปีก็หมดแล้ว ถ้าเราเช่าอยู่งั้นมันก็เหมือนเราซื้อนั่นแหละ แต่นะครับปรึกษาบอสล่ะบอสหนูอย่างนั้นอยู่อย่างนี้หนูตัดสินใจนะอันนี้ก็เลย ปรึกษาคือใครที่ชอบปรึกษาค่อยนะแบบ ถ้าปรึกษาค่อยนี่ค่อยกับสีแนะนำมาเหมือนว่าการวางแผนเรื่องเงินการวางแผนเรื่องการ ใช้จ่าย ว่าเรามีแค่นี้เราจะซื้อแค่นี้แค่นี้ไหวไหม เหมือนเจนนี่นี่กะ บ้านหลังนี้บอสก็เป็นคนแนะนำให้มาซื้อนั่นแหละเพราะว่า บอสส่งลิงก์ไปให้ นางดูว่าเจนนี่บ้านหลังนี้เขาไปซื้อแท้ราคาก็บ่แพง ราคาก็ไม่แพง นางก็เลยซื้อบ้านหลังนี้เพราะบอสบิ๊กนั่นแหละเป็นคนบอกให้นางมาซื้อ บ้านหลังเนี้ยคนบอกนางมาซื้อเพราะคอยเห็นแล้วคอยก็ว่าส่งให้นางเบิ้งมากบอขัดบ้านก็ไปเบิ้งแล้วเดี๋ยวลดราคาพิเศษให้เขาก็คุยกับเจ้าของ คุยกับแม่น้องอะไรเจ้าของโครงการเพื่อนแต่ว่าทำราคาพิเศษแน่ยื่นกู้ ธนาคารแบบ เลิศให้แน่ ให้มันผ่านแน่สินะ ก็ซอยเต็มที่ ช่วยเต็มที่ก็จนว่าธนาคารผ่านให้กู้ ธนาคารก็ให้กู้ก็ผ่อนไป แบบอย่างที่ดีเลยค่ะน้องเจนนี่เป็นแบบอย่างที่ดีเป็นตัวอย่างที่ดีของ หลายๆคนควรเอาแบบอย่างในค่ายควรทำตามไม่ใช่ว่าแค่ร้องเพลงแล้วก็แต่ลำพังร้องเพลงก็ได้เยอะอยู่แต่บางคนไม่คิดอย่างนั้นไง ศิลปินเราอ่ะอยากให้แบบว่า ดูเจนนี่ว่าเจนนี่นั่งให้แบบนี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 ้เด้อ นางไม่ได้มี FC เยอะนะแต่ว่านางทำเพิ่มเพิ่มเพิ่มอ่ะหมายว่าเมื่อนางเราเพลงอาจจะได้ว่าหลายสมูเพราะนางไม่ได้มีมาไล่หลายเนาะ คำเปรียบเทียบเพื่อนเนี่ยเพื่อนเขาได้มาไล่มือละ3-4 หมื่นมือละหมื่นสองหมื่นนั่งก็ได้เท่าละ3-4 พันแหม มากสุดแล้วก็ได้10,000สินะแต่ว่านั่งกับหาแนวเสริมให้มันเด่นหลายๆเอาเสริมพวกขายของ อันจอกๆแจกๆของนั่งอะล่ะ จากได้เดือนละ2-3 หมื่นก็ได้40,000 50,000พอนั่งไปขายของเสริมนั่ง แต่ยูริอ่ะ เดี๋ยวจะน้องเพิ่งซื้อรถไงน้องอาจจะ ถ้ายังอายุยังน้อยอยู่อย่าเพิ่งซื้อก็ได้ถ้าคิดว่า สำหรับบอสนะยูริก็ถ้าเรื่องบ้านในอนาคตหมายถึงในอนาคตไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่เชียร์เพราะว่าเพิ่งซื้อรถไปอยู่น้องจะมี น้องใช้เงินเรื่องรถไปแล้วก็อยากให้ ถ้ายูรีนะหรือจะเป็นผู้อื่นตอนเนี้ยจะมองเป็นเคสไปเคสไปเหมือนเจนนี่เองสิเจนนี่เขาไหวเพราะเขาเห็นหลายอย่างเขาขายหลายอย่าง แต่ว่า ยูรีนี่ยังไม่ให้ซื้อตอนนี้ก็ยังเศร้าไปก่อนก็ได้นิดนึงแต่มีเงินห้องถุงเราจังมากันเพราะว่า น้องเพิ่งซื้อรถไหม น้องใช้เงินไปหลายแล้ว แต่ว่าถ้ายูริมาซื้ออยู่ข้างบ้านเจนนี่ก็จะเลิศอยู่หลังแรกนะจะคุยราคาให้เลิศๆเลย หลังข้างเจนนี่เนี่ยเลิศอยู่ดิพี่น้อง แต่ว่าเขาอาจจะมองว่าแพงบอกกับต้องเบิ้งเพราะว่า แพงกับถูกของหลายๆคนไม่เหมือนกัน การที่จะบอกว่าแพงหรือการจะบอกว่าถูกนี่มันกับว่าคือกันพี่น้องมันก็อาจจะแตกต่างกันไป เจนนี่บอกว่าหลังละ4 ล้านบ่แพงแต่ว่าขันยูริมองเอาน้องอายุหน่อยพร้อมละ มีเวลาอยู่แต่ว่าถ้าซื้อได้ก็รีบทำซ่าหาเงินได้ก็ซื้อรถ ซื้อก็เป็นซื้อแม่เพราะอาจจะของอายุบ้านหอดก็ต้องเป็นซื้อแม่ซะก่อน FC ก็จะมา support อยู่บ่ยูริเอ้ย สิบ่ดาวซอยอยู่ดี ขอร้องพอนะ อย่างน้อย ไลฟ์สดเพจค่ายเพลงใจเย็นนะครับเราจะพูดถึงเรื่องค่ายเพลงนะครับ บริการค่ายเพลง กูได้พี่น้อง บริการค่ายเพลงบอกขึ้นมาแล้วกับเป็นค่ายเพลงดิค่ายเพลงของเรามีต้นกำเนิด มีที่มาที่ไป มีรายได้ส่งเสริมการเรียนรู้พัฒนาบุคลากรอยู่เสมอ และค่ายเพลงของเราสร้างรายได้ให้กับคนเป็นจำนวนไม่ต่ำกว่า100 คน